เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาเจอแล้วนะครับผมเจอเจ้าโชคดีแล้วโอ้โหเขาเป็นไรไม่รู้พ่อแม่พี่น้องโอ้โห ทำไมถึงเป็นแบบนี้มาอยู่กับยายอุ่นสบายเลยนะเขานะโอ้ยไม่ได้อะไรเลยเขานะอยู่กับยายอุ่นแบบสบายสบายเลยเออ เขาออซ้อนะ ออซ้อเหลือเกินอืมอืมอืม อืมอืม เขาลอยมาที่ไรลอยมาแต่ทางนี้ทุกเที่ยวพ่อแม่พี่น้องนะอืม เอาละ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 เขาละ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  อืมเขาไม่ชอบเชือกนี่คุณพ่อมามัดหนูทำไมหนูไม่ชอบเลยหนูอุ้ยหนูเบื่อเชือก หนูอยากไปเที่ยวอยากไปเล่นอยากไปหาผู้บ่าวหรือเปล่าเนี่ยฮะ เจ้าโชคจะไปหาผู้บ่าวหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ชอบเชือกเขา เขาไม่ชอบ คุณพ่อน่ะมามัดหนูทำไมอืม อืมอืมหนูศูนย์แล้วนะหนูศูนย์แล้วนะหนูศูนย์แล้วนะทำไมมามัดหนูเออเออเอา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  อืม หนูไม่ชอบเข้าใจเปล่าคุณพ่อหนูไม่ชอบ อืม หนูไม่ชอบเลย ไปไปกลับแล้วกลับแล้วทีนี้มาอยู่กับยายอุ่นตั้งนานแล้วกลับแล้วไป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  อืมเขาไม่ชอบเชือกพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ชอบ อืม มาอยู่มาครั้งไหนก็มามาอยู่แต่กับยายอุ่นนี่แหละอืมเขาแย่งคุณพ่อมาเขาไม่ให้มัดเขา เขาไม่ชอบ อืม หมามันหนีมากคือเก่า เห็นแต่เสาบ่นาย อ๋อโต มันมามันหูจักความเถอะเนาะมันมาอยู่กับไอ้นายมันเถอะเนาะ อืม มันมาแต่เฮือนทั้งเลอนาย บ่ เมื่อคืนนี้ไปนอนสิเหลืออย่างวะ เออมีได้มาแต่คืนนี้แล้ว เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาละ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  อืมเอากลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ่อ ก็ อืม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  อืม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  เขาขย้ำเหลือเกินเขามีชอบให้มัดไว้คุณพ่อนะชอบมัดหนูไว้นะเป็นไรหนูไม่ชอบเลย อืม เขาวิ่งมาคราวไหนก็จะวิ่งมานี่นะพ่อแม่พี่น้องเขาหนีพ่อมาก็จะหนีมานี่ อืม อืมอืมอืม เชือกนี่นะถ้าเป็นเชือกธรรมดาเขาจะกัดจนพุนนะพ่อแม่พี่น้องนะกัด เขากัดก็มันไส้ อืม เป็นไรถึงเป็นแบบนี้เขานะทำไมถึงเป็นแบบนี้ กลับดีกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะพากลับดีกว่า อืม อืม เอาแล้วเอาแล้วเขามาอยู่กับ ยายเขา อืม เขา คุณพ่อนะหนูไม่ยอมนะหนูไม่อยากกลับนะหนูหนูอยากอยู่ที่นี่อยู่กับยายอยู่กับยายหนูอยากออกไปเที่ยว หนูไม่ยอมนะหนูไม่ยอม <laughs> อ้าวทำไมถึงเป็นแบบนี้ฮะ เอ้ย มันเขี้ยวคุณพ่อนะทำไมพาหนูกลับจังเลยนะ <laughs> ไม่อยากให้เขาไม่อยากให้ มัดเขาไว้พ่อแม่พี่น้องนะอืม แต่ ดื้อเหลือเกินไม่ให้มัดไว้นะดื้อเหลือเกินตัวเองนะฮะเป็นแบบ ไม่นึกเป็นแบบนี้อืมเอาแล้ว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 ช่างหมั่นไส้คุณพ่อแล้วอืม หนูหมั่นไส้แล้วนะหนูหมั่นไส้แล้วนะ อืม เข้ามาแต่ละเที่ยวก็จะมาอยู่ที่นี่นะพ่อแม่พี่น้องนะ ไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขา หมั่นไส้ทีไรมาอยู่ที่นี่อย่างเดียว อืม อืม กัดแล้วเขากัดแล้วเขากัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว อืม เอากัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดจนพุนเลยแหละ พ่อแม่พี่น้องนะอืม อืมอืม เออ หนูดึงแล้วนะคุณพ่อหนูดึงเลยนะ มันไม่ได้มันไม่ได้เข้าใจหรือเปล่าหนู หนู ถ้ามามัดหนูแบบนี้หนูมันเขี้ยวเหลือเกินนี่นี่นี่ มันเขี้ยวมากนะคุณพ่อนะหนูมันเขี้ยวเชือกตัวนี้จังเลยฮะ อืมอืมหนูหมั่นไส้แล้วหนูกัดจนพุนเลย อืม กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อืม เนี่ยมันซ้ำออยอย่ามาซ้ำออยอย่ามาซ้ำออยอืมอืมอืม ไม่ต้องมากัดเลยไม่ต้องมากัดเลย ซ้ำออยอยู่นี่ เออคำมาตื่นมาน้ำหาแต่เพิ่นเออปวดหัว เออมันเป็นเอาเลยเดี๋ยวนี้มาเปล่ามันคือบ้านคือเมืองเขาเถอะฮะ เออ มามีคือบ้านเขาพะโล เอินมากกันหนีอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้านี่มันเป็นโรคอะไรของมันนี่มันมีแต่หนีมาอยู่นี่อย่างเดียวเลย อืม ไม่เข้าใจเขาเหรอเออเออเออ เขาหิวข้าวของเขาเออ หิวข้าวอืม เขาอยากกัดอยากฟัดอยากเวียงอยากอือหือ มาอยู่กับยายอุ่นเมื่อเช้านี่วิ่งก๊อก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 มาอยู่กับยายอุ่น เป็นโรคอะไรของเขานี่ต้องให้พ่อตามหาอยู่เรื่อยเป็นโรคอะไรเนี่ยนี่ อืม อืมเอาแล้วเขาหมั่นเขี้ยวแล้วเขาหมั่นเขี้ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาหมั่นเขี้ยวแล้ว อืมเอาแล้วเอาแล้วชักศูนย์ให้พ่อแล้วชักศูนย์แล้ว อืม หมึนแล้วเด้อคุณพ่อเด้อหมึนแล้วเด้อหมึนแล้วเด้อเออ หมึนแล้วอย่ามาซ้ำออยอย่ามาซ้ำออยเออเออเอา อืมอืม อืม พากลับไปหายายทรายก่อน เออเขาหนีมาได้ไงเนี่ยไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมถึงหนีมาแบบนี้ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพิ่งมาถึงนี่ตอนเช้านี้เองพ่อแม่พี่น้องนะไม่รู้เขามาได้ยังไงเพิ่งมาถึงนี่ตอนเช้านี้เอง อืม ตอนเช้ามาก็วิ่งหายายอุ่นเลย ดูเขาทำอะไรดูทำอะไรของเขา ไม่รู้เป็นอะไรของเขานี่ อืม อืม เจอเขาแล้วพ่อแม่พี่น้องเจอเขาแล้วโอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ๋อทำไมชอบให้คุณพ่อตามหาอยู่เรื่อยเป็นโรคอะไรแบบนี้ของเขาเหรอ เจ้าโชคดี มันทำหน้ามื่นชื่นนะเดี๋ยวเคาะหัวเอาเลยนะเนี่ย เออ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 เอาแล้วเอาแล้วช่างหมั่นไส้คุณพ่อแล้วอืม อืม อืม ชักหมั่นไส้แล้วเว้ย ชักหมั่นไส้แล้วชักหมั่นไส้แล้ว อืม เอาละเอาละ เอาไงดีเอาไงดี อืม เดินวนแล้วเดินวนที่บ้านยายอุ่นแล้วอืม อืม เออเออเออเอา เอาละเขาเล่นอะไรของเขาเอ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 า เอาละครับผมพ่อแม่พี่น้องก็เจอเจ้าโชคดีจอม มหาไปไลแล้วพ่อแม่พี่น้อง เออก็ขอขอบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด กระดิ่งนะครับให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ